เขียนโค้ดหลังบ้าน Database ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ดูนี่ มันคืออะไรและดียังไง รู้จัก Firebase Studio จาก Google Labs ไหมคะ มันคือศูนย์บัญชาการข้อมูลแอป ที่มี AI Gemini มาช่วย แทนที่จะนั่งงมภาษา SQL ยากๆ แค่พิมพ์บอกภาษาคนว่าอยากได้ข้อมูลอะไร AI gen โค้ดให้เลย ประหยัดเวลาชีวิตไปเยอะเลยค่ะ วิธีใช้ แค่เข้า Google Lab เลือก Firebase Studio ใส่ prompt เช่น ช่วยสร้างแอปบันทึกค่าใช้จ่ายประจำวันให้หน่อย แล้วกด Prototype with AI และตรวจสอบเนื้อหาของแอปที่จะสร้าง ถ้าเราโอเค กด Prototype this app เลย รอสักครู่ AI ก็จะเขียนโค้ดเพื่อสร้างแอปให้เรา ง่ายๆ AI ทำให้ชีวิตวัยล่างง่ายขึ้นมากเลยค่ะ ย้ำนะ ตัวนี้ยังเป็น experimental หรือช่วงทดลองอยู่ ฟีเจอร์อาจเปลี่ยนได้ ใครสายลองของรีบไปจัด ชอบทริคไอทีล้ำๆ กดติดตามไว้เลย
Bye bye.